มาแล้ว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  คึกคักกันอีกแล้ว เอาสิ่งแซมกันเบิ้ง โอ้ย พานบอยจัดเลยครับพี่น้อง โอ้ ปะยางว่ะ โอ้ โอ้ย โจกโจกโจก โอ้ ผู้นี้ก็ได้คือกัน โอ้ย โอ้ โอ้ยมาแล้ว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  คึกคักกันอีกแล้ว เสียงจอกจอกจอกเลย
แห่หอมา
มองหน่อยก็ถือแห่หน่อยเนาะมันยัง มันเสียบแบบฟิตไปเลย
มันบ่ดิ้นเลยครับ
โอ้
ไปก็มันหนักก็ซื้อบ่ดิ้น
บ่ดิ้นเลย โอ้ยคึกคักขนาดเลย
มันสิตาย
นี่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยคึกคักกันอีกแล้วครับ หลังจากที่ได้ประโจกกันซองโตบังหัน เร็วได้หัวหน้าแต้มอยู่นี่ เล่นเขาเล่นเขาเขาเอาได้ประโจกกัน <coughs> มันเห็ดแห่เราขาดบังหัน มาสอมแห่มาอยู่ครับนี่ เสียนปลาใหญ่ เอา เริ่มกลับมาคึกคักกันอีกแล้ว เบิ่งแห่ครับเต็มอยู่เลยอยู่นี่จักตัวใดเป็นตัวใด ลุ่นกันครับ
เริ่มอาละวาดแล้วเว้ย
จัดแห่ใหญ่เลยจัดแห่ใหญ่เลย หัวหน้าใจก็จัดแห่ใหญ่หัวหน้าแต้มโอ้แม่นเบิดแต่ละคนนี่มีแต่บักรุ่นใหญ่ครับ ลงแห่ใหญ่กันเบิดแล้ว แต่ว่าปลาใหญ่บางคันถือแห่น้อยครับ แห่สองเส้นครึ่งผ่านบอยเรา ก็ลังไหวเสย
ปลาใหญ่
ปลาจูกเนาะมันขี่ลังมันยาวมันใหญ่เนาะ
วานแห่ใหญ่บาน
แต่บ่ดิ้นพอดีละ
แห่ทีบานี้มันบกขาดง่ายได้แห่ทีแม่นบ่ล่ะ มันดึงไหว คือคักขนาดเลย
โอ้ยดึงจนเหนื่อยเนาะสองแม่บ่ให้จุมาแล้วก็สองตัว
เออ
แม่ว่ามันก็ตั้งใจบดปูจะเอาไปให้
มันจังแท่งขาดรัดปานน่ะแม่นบ่ เป็นไปได้
เฉพาะเงินตัวนี้การยาว มันนอนของหนึ่งตัวหนึ่ง
เอาก็สิได้วานแห่ใหญ่กันนะปลาหน่อยมันเดี๋ยวมันเน่า
นั่นเอาเบิงเอาเบิงเอาเบิง สุดยอดสุดยอดแล้วมื้อนี้ จัดช็อตเด็ดๆเลย เอา แต่ละคนนี่สาดออกไปนี่ แบบไกลเลยแหละครับ คือคักแล้วบัดนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับตอนนี้ เซียนแห12คนครับตึกพร้อมกันตอนนี้ เอา ไปสีโศกสีมานกันอีกเอามาลุ้นกันเบิ่งครับบัดนี้ แหใหญ่กับลายดางอยู่ครับหวานลงไปบางหัน เล่นทั้งของหน่อยของใหญ่
อ๋อกระสอบผ่านเต้นเขียวๆหันหลายๆกระสอบผ่านว่างอยู่หัน เต้นสีแดงๆไงแม่ เต้นสีแดงกระสอบเขียวฮะ
ถ้ามันลงหอดหินมันก็ยากแน่ คุณฟองป้านมันบ่ออก3 ลูก
ยังเนาะ
ไม่ใช่ซ้ำพี่แข่งไอ้เตี่ยยังบ่ได้
ตัว โอ้
หยัง
พอได้ลุ้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ เอา ปลาหมูคือเก่า ปลาหมูหลายอีหลีปีนี้ คือดุขนาดเลย โอ้ยนี่ เอาบ้านบอกพ่อใหญ่ป้ายังนี่
โจหางดำบ่
โจหางดำ
เห็นนั่นหน้าธิดาเขาพอ
เขาพาวาเอาโจหางดำกับโจหางดำ
นาธิดาว่าโจหางดำว่าซะ
นั่น มันก็จกจกคือกันนะฮะแต่ว่ามันหักดำเนาะ แหใหญ่เนาะมันก็ต้องถือตัวใหญ่เป็นธรรมดา นี่พ่อใหญ่แล้วสิปล่อยปลาหมูอีกเลยนี่ เริ่มมานกันแล้ว เริ่มคึกคักกันอีกแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มเห็นบรรยากาศแบบว่านั่งปลดปลากันแล้ว ปัญหาส้มยงปลดกำลังแหลวเอาจนว่าเลยบางหันปลา10 กว่าตัวครับ สองคนเพิ่นนี่ก็ได้กัน นี่สิเป็นแหใหญ่เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่งครับบัดนี้ ของหันงดไปข้าวหนึ่ง กลับมาอีกแล้ว แหหน่อยบ่พ่อใหญ่ เอาแหหน่อยแหหน่อยที่คืออยู่ดอกอุ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วนี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว สีก็คือแล้ว สีก็คือขึ้นมาแล้ว ลุ้นต่อครับบัดนี้ เอา เป็นหน้าแห่ใหญ่ แห่ห่างสิบ่บันไดครับแต่ว่าได้ก็ได้คุมไปเลย เอาลุ้นแห่ทีต่อบัดนี้ <laughs> เริ่มเห็นจอมแหแล้วครับบัดนี้ ไปเลยเอา สองคนครับเหี่ยงกันเนี่ยเอาเบิ้ง โอ้ ผ่านบอยเพิ่นดึงขึ้นมาก่อนครับเห็นจอมก่อนแล้วลุ้นกันครับ โศกสิมานก็เลยบอกเอ้าพ่อใหญ่ก็เริ่มเห็นจอมแหขึ้นมาแล้วบัดนี้ ไอ้ล่ะยังคือหมุนแนวนั่น โอ้ย
ปลาดึงเลย
โอ้ย บ่มีหยังโอ้ย
โมแม่นนะ
สองตัว
ในเรื่องของปลาไหล
ขนาดบ่ลงยังถือเนาะ
ปัดแปดปัดแปดอิหยังของดอมของดอมของจอมบ่
อยากกินปลาแห้งก็เอาขึ้นมาเหียนไปนะไปตากกันจังได
นั่นดิ
ไอ้แหละโอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ท่านบอยผมรู้สึกว่าสิเริ่มมานแล้วครับมื้อนี้ นี่หลายโตเติบอยู่
หันกระป๋อง
มีแต่ปลาอันเดียวกันเนาะ
คูณกระป๋อง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัวพอดี
นี่ได้ปลาเด
โอ้
สองป๋องเลยดิ
มีแต่ปลาอันเดียวกันเลย หลายแต่ปลานี่ ปลาแสบปลาแสบ น่าสมยง
บ่มีลูกขึ้นได้
เป็นจังได ยามได้ก็มีแต่ว่าบ่มีบ่มี
มันพอโตมันอายกล้อง
อันนี้ได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อย่ามา
อยู่เทิงบางมากใหญ่เติบอยู่
ปล่อยมันไปซะ
แม่นบ่พอดี
มันไปเอื้อนหมูมันมา
แม่นบ่ ปล่อยก็ปล่อย บ่ไปนะ
มันจะตาย
โอ้
มันจะมาสิอยู่
ไปละ
ถ้ามันจะหน่อยเนาะ
ถือทางนอก ของแท้ได้หัวหน้าอิงนี่มองน้อยๆแท้ทีทีนี่ล่ะ
เนี่ยดูทีตามหา
ห่างๆโอ้โห
แง่ทีอยู่แต่ว่าตาคนตาห่าง
เป็นไดเป็นไดเบิ่งดี นี่
เฮ้ยก็จะบ่เฮ็ดสูตรคนบ่หันบ่ถือปานนั้นดอก
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ฟังมายืมมาแล้วเว้ย
10 เกือบ10อยู่ ได้ใส่กระป๋องแล้วงานนี่กระป๋องได้ทำงานแล้ว กระป๋องมาทำงาน อันนี้มีอยู่มีอยู่ 2 3อยู่ ปลาหมู บางมั่งปลาย่อนพร้อมนั่น ย่อนใหญ่นี่โวยหลายเด้อนะ2 3หมดได้ปลาย่อน คืออยู่ฮะ ปลาหมู ปลาหย่อนตัวใหญ่ตัวงามเนาะ ตัวแนวนี่คือไข่เลยไหม
ใครอยู่เด้อกันตัวเนี้ย
เอาสิ่งแซมกันเบิ้ง โอ้ พร้อมเพียงกันขนาดเลยเอา
แม่นบ่
เบิ้ง
มา1 2 1 2มา
ไอ้
กูว่ามึงบ่เฒ่าทอกูเยอะ
มวยรุ่นเด้อครับเอาเบิ้ง
เอาเบิ่ง
กับใหม่ยังใหม่ยังสดกับรุ่นเก่า
ทำไมเบิ่งเอาเบิ่งเด้อ รุ่นเก่าเป็นได
สิ่งกันเบิ้งไผสิแพ้เหลี่ยมกันหมองใด
มือใหม่ลายมือ แต่ว่าสาวแหสูนบ่ได้
สาวแหนี่อาจสิสู้บ่ได้
สาวแหอาจจะสู้บ่ได้
แต่ว่าเรื่องเหลี่ยมเรื่องเก่านี่ยังบ่ธรรมดาเนาะเอา
ยังเหลี่ยมอยู่น้อยนึง
มาไปมาแม่
เบิ้ง
มี
เอา
พอตัว มีพอตัว
มาสิยอมเขา
มีพอโต
อันนี้บ่เห็นพ่อโต
ของเฮา
โอ้มีปลาย่อนตัวหนึงปลาย่อนตัวหนึงเอาเบิ่งของพ่อใหญ่บาดนี่เอาเบิ่ง นี่เห็นขาวๆกันอยู่ โอ้
หางดำ
เพิ่นนี่ได้ หางดำ
หางดำหนวดดำ
พุละโตพุละโตเอาถือว่ายังกินกันบ่ลงอยู่
โอ้ยคือกับให้เที่ยวไผ่มากบัดนี้บ่ย่างและแห่กูบ่ย่างดอก
เอาเดียนบ่
ค่ำแล้วครับตอนนี้ ที่4 โมงแรงแล้ว 16 นาฬิกาแล้วล่ะ พอคือๆเลยมื้อนี้ป้าก็ พอท่านขึ้นมาครับ ไปเรื่อยๆซ้ำหนึ่ง ยันเป็นมืออื่นอยู่คะแนวนี้ มือนี้สิบ่คือเลย
ขึ้นก็เอาเห็นบ่เอาหยังบาด เอาอีกก็ บ่เรียบใหม่อยู่บ่ เอาละ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
งาขวกขวก
คืออยู่คืออยู่ อ้าวไปเปลี่ยนมาอีกแล้วแล้วหลงมาอีก นักแนวใดดอกเว้ยเนาะคันว่าบ่มากคือยังมาอยู่ ยังมานหลอบคำเอง รู้สึกว่ามือนี้เพิ่นสิมานผิดปกติอยู่ แก้วไก่หางแดง
ดอกเบิด
เออนอกเลยนี่นี่นอกตัวนี้ก็นอก นี่
แง่ลง
ปลาถือกนอกแหเลยครับนี่เอา
แง่ลงเจ็บ แง่นักแง่หน่อย
ปลานอกแห
นี่ก็หน่อย มันสิถึกลายแต่มันสิออก
นอกเบิดนี่นี่
เดี๋ยวมันสิบกอเนี่ย
นี่นี่ปลานอกแหเบิดเลยนี่
ฮะ
เออฮะ
สิถึกลายอยู่
ปลานอกแห
โอเคหลวนเลย
อากุ้ย โอ
บัด้กูโต
เบิดสุโตเลย อ่ะ ปลาอยู่นอกแหเลยครับนี่โอ้กำลังเคยเห็นถือหลายแต่มันบ่อยู่เนาะมันบ่คือ
สิถึกลายอยู่
ถือในเผาดิ โอ้ บ่คือบันไดเลยล่ะครับมื้อนี้ อ่ะผมเองก็ต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณเซียนแฮทุกผู้ทุกคนครับที่ให้ผมได้ถ่ายทำมื้อนี้อีก ผิดพลาดจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ เดี๋ยวยังพบพอกันใหม่อีกครับคลิปหน้า สวัสดีครับ